พี่เกดขาเวลาสวดสวดอยู่เนี่ยหลวงตาเคยสอนว่าให้เราเนี่ยบอกหลวงปู่ให้มาอบรมสั่งสอนเราบางทีเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเข้ามาในหัวอันเนี้ยใช่หลวงปู่มาตอบเราหรือเปล่าคะคำตอบคือก็น่าจะเป็นท่านมาสอนเราแน่ๆค่ะเพราะว่าเอาอย่างนี้ก่อนเนาะหลายๆคนเนี่ยได้ฟังคำสอนของหลวงตาม้าหลวงตาม้าก็จะสอนให้เราเนี่ยไปเรียนวิชาต่างๆจากหลวงปู่สมมุติในทางโลกเนี่ยพี่เกดก็จะเรียนอะไรคะเอ๊ะหลวงปู่คะหนูจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงหนูจะต้องทำยังไงเพื่อให้หนูมีรายได้เอ๊ะหนูจะทำอะไรดีคะอยากได้งานง่ายๆได้เงินเยอะๆอ่ะก็จะคุยไปในตอนสวดมนต์แต่จุดใหญ่ใจความเนี่ยเวลาจะคุยนะคะพี่เกดจะไม่กังวลและไม่งัดก้านสมองของตัวเองมานั่งเค้นว่าต้องทำอะไรไม่ใช้สมองตัวเองคิดก็มองหลวงปู่แล้วก็ถามไปนะคะดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่มาสอนเรานะคะสำหรับตัวพี่เกดเนี่ยตัวชี้วัดนะพี่เกดก็แบบมีความรู้สึกว่าพี่เกดไม่ไม่ไม่เค้นก้านสมองในการคิดเลยเพราะว่าถ้าในทางโลกเนี่ยเราจะคิดแล้วเราก็แบบเหมือนอุปทานบ้างมโนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะแต่ในทางธรรมที่ถ้าจะให้หลวงปู่มาสอนเนี่ยสิ่งที่พี่เกดทำและจะรู้ได้ว่าหลวงปู่มาสอนเราคือในตอนที่ถามนั้นเนี่ยตอนที่สวดนะคะก็สวดประคองใจให้อยู่ในคลื่นบุญหลับตาลืมตาก็เห็นภาพหลวงปู่แล้วก็เหมือนกับว่าถามท่านหลวงปู่คะหนูจะทำยังไงดีแล้วก็เช็คขั้วอารมณ์ตัวเองค่ะว่าเบาหรือไม่เบาพอมันเบาก็สวดไปมันจะวาบเข้ามาในสมองหรือไม่วาบเข้ามาเนี่ยพี่เกดไม่ได้สนใจว่าท่านจะมาบอกหรือไม่บอกนะคะแต่จุดใหญ่ใจความที่พี่เกดจะเรียนรู้ทางธรรมได้เนี่ยก็คือใจพี่เกดจะต้องเบา ถ้าหลวงปู่ไม่ได้มาบอกอะไรไม่ได้ยินเสียงไม่ได้มีความคิดอะไรวาบขึ้นมาเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่เกดได้เรียนรู้จากหลวงปู่แน่ๆแล้วเนี่ยก็คือมีจิตที่วนเวียนอยู่กับหลวงปู่และคลื่นบทสวดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ได้ยินเสียงตอบก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าวิชาที่ได้มาเนี่ยคือวิชาใจเบาและวิชาติดคลื่นของพระและบทสวดอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นการที่หลวงปู่มาสอนแล้วหลวงตาก็บอกว่าวิธีเช็คก็คือให้ดูว่าไอ้สิ่งที่ท่านบอกมานั้นเนี่ยถ้าลองลองเอามาทำจริงแล้วมันเกิดผลมันได้ผลเนี่ยก็แสดงว่าใช่ยกตัวอย่างเช่นอย่างของพี่เกดนะคะพี่เกดเคยคุยกับหลวงปู่ในเรื่องของการหนูอยากสร้างบารมีตอนนั้นเนี่ยพี่เกดไม่ได้มีโอกาสอออกไปสัพเพตรงนู้นตรงนี้คนอื่นเขาสร้างบารมีเขาเก็บบุญโดยการที่แบบไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปสัพเพไปช่วยเหลือดวงวิญญาณนะคะหลวงตาก็ไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ไปกับหลวงตาเลยอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ได้บุญถ้าเราไปสัพเพถ้าเราไม่ได้ไปสัพเพใช่ไหมคะก็เลยคุยกับหลวงปู่หลวงปู่ก็ทำให้เหมือนกับว่าพอสวดไปประคองใจหลวงปู่หนูจะสร้างบารมียังไงดีคะนะโมโพธิสัตโตพมปัญโยนะโมพุทธายะก็สวดไปเรื่อยๆจะได้ยินคำตอบหรือไม่ได้ยินคำตอบเนี่ยพี่เกดก็ไม่ได้สนใจคือถามออกไปก่อนแล้วพี่เกดก็จะเช็คขั้วอารมณ์ว่ามันเบาไหมพอมันเบาก็ยังสวดต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะแวบเข้ามาเองว่า ก็ดูหลวงตาม้าสิอาศัยบารมีข้าก็คือสร้างรูปลักษณ์ข้า แล้วก็กระจายออกไปก็ได้สร้างบารมีได้บุญจากการมีบารมีของข้าและก็บารมีของหลวงตาอยู่ในนั้น พี่เกดก็อ้าวอย่างนี้พี่เกดก็สามารถสร้างบารมีของตัวเองโดยอาศัยบารมีของหลวงปู่ดูหลวงตามาก็คือเผยแพร่นะคะประชาสัมพันธ์ความศักดิ์สิทธิ์ความน่าศรัทธาของหลวงปู่ดูและเอาคำสอนของหลวงตามามาทำใน TikTok ตรงนี้พี่เกดก็ทำพี่เกดพอพี่เกดคิดแล้วพิจารณาตามพี่เกดไม่ต้องไปตรงไหนก็ได้นี่นาบอกแนวทางในการฝึกใจให้ห่างคลื่นแย่แบบที่หลวงตาสอนเอออันนี้มันก็โอเคเออมันเข้าท่า พอพี่เกดมาพิจารณาแล้วอ๋อพี่เกดก็ทำบุญโดยการเผยแพร่ธรรมะสร้างบารมีโดยการเผยแพร่ธรรมะตรงนี้ได้อ๋ออันเนี้ยจริงๆแล้วพี่เกดคิดเองไม่ได้หรอกค่ะมันจะต้องเป็นหลวงปู่มาบอกแน่ๆเลยสมมุติอย่างในทางโลกเนี่ยค่ะนะคะก็พี่เกดก็อาจจะแบบเอ่อทำยังไงให้สามีรักดีคะเราก็แบบโอ้จะต้องแบบว่า ในทางโลกเนี่ยมันก็จะต้องสอนว่าจะต้องมีจริตจะก้านอย่างนู่นอย่างนี่จะต้องไม่ขี้น้อยใจไม่นู่นไม่นี่แต่พอพี่เกดสวดมนต์ไปกับหลวงปู่เนี่ย keyword ที่มันเข้ามานะคะก็คือว่าถ้าเองเป็นคนน่ารักใครๆก็รัก พี่เกดก็แบบเฮ้ยมันก็จริงเพราะบางทีเนี่ยเรารู้ตัวว่าเราต้องน่ารักแต่เรามองข้ามไปแต่พอมันเป็นธรรมะที่เข้ามาแบบง่ายๆอะค่ะพอพี่เกดมาพิจารณาในสิ่งที่ได้ยินแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเป็นคนน่ารักเนี่ยใครๆมันก็รักนะคะจะงี่เง่างี่เง่ายังไงให้น่ารักอ๋ออันนี้ต้องเป็นหลวงปู่มาสอนแน่ๆเลยเพราะว่าคิดเองได้คิดเองเนี่ยก็คิดแต่บอกว่าขั้นตอนในการเอาอกเอาใจในการบริหารจัดการการสื่อสารที่จะต้องพูดยังไงให้เขาตามใจเรามันเป็นความคิดในทางโลกทั้งนั้นเลยดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆเองนะคะก็สามารถเรียนรู้พวกนี้ได้แล้วถามว่าแล้วแล้วถ้าหนูไม่ได้ยินเลยอะคะไม่ได้หลวงปู่ไม่ได้มาสอนอะไรเลยจริงๆแล้วในทุกๆครั้งที่เรากำลังสวดมนต์และประคองใจให้เบาและอยู่ในคลื่นของบทสวดเนี่ยค่ะเราได้เรียนรู้วิธีทำใจให้อยู่ในคลื่นบุญตามแบบฉบับของหลวงตาแล้วฉะนั้นมีคำสอนของหลวงตามาให้เราได้เรียนรู้มีคำสอนของหลวงตามาอบรมสั่งสอนตัวเราสิ่งที่เราได้ก็คือวิชาใจเบาวิชาตีกันเชียงออกห่างจากคลื่นแย่ให้จิตมาอยู่เกาะติดอยู่กับคลื่นบุญเป็นที่เรียบร้อยจะได้ยินหรือไม่ได้ยินไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าเราสวดมนต์ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แชร์เทคนิคแชร์ไอเดียในฐานะของรุ่นพี่นะคะที่ได้ฝึกตรงนี้มาเนี่ยพี่เกดก็บอกเลยว่าได้ยินหรือได้ยินไม่ใช่สำคัญมันจะต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยใครอยากเรียนวิชาจากหลวงปู่สิ่งสำคัญที่ต้องทำเลยนะคะอย่างตัวพี่เกดเนี่ยอันที่หนึ่งนึกถึงหลวงปู่ให้ออกตลอดเวลาและนึกถึงด้วยความรักนอบน้อมศรัทธาเลื่อมใสเพราะฉะนั้นเนี่ยหลับตาลืมตาสามารถนึกภาพหลวงปู่ได้ออกอันที่สองนะคะศรัทธาเลื่อมใสเพราะฉะนั้นพี่เกดจะมาเช็คขั้วอารมณ์ว่าในตอนนึกเนี่ยนึกไปงั้นๆหรือนึกด้วยความรู้สึก รักจังเลยศรัทธามีความละมุนละไมอยู่ในหัวใจ อันที่สามพี่เกดจะต้องประคองอารมณ์แบบเบาๆนะคะ เบาๆสบายๆ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ได้ยินก็ดีไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงหนูก็รักหลวงปู่หลวงตามากๆ การวางใจของพี่เกดเนี่ยจะอยู่ในโซนอารมณ์นี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเริ่มถามละ หลวงปู่คะหนูจะทำยังไงดีหลวงปู่น้อมบุญแผ่บุญให้หน่อย คืออยู่วนเวียนอยู่กับคำสอนของหลวงตาที่ให้เราบันทึกบุญอยู่กับคลื่นบทสวดและนึกถึงพระให้ได้ตลอดเวลา จากนั้นก็เริ่มถามได้ยินก็ดี ไม่ได้ยินมันก็ยังดี เพราะตัวเรามีจิตที่ห่างความวอกแวกวุ่นวายหมกไหมร้อนรนในทางโลกเป็นเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ ดังนั้นคำถามที่ถามมาสั้นๆก็อยากให้ไอเดียกับคนอื่นที่อยากเรียนวิชาจากหลวงปู่ อันที่หนึ่งนึกภาพหลวงปู่ให้ออก อันที่สองนึกถึงด้วยความนอบน้อมละมุนละไม อันที่สามต้องประคองใจให้อยู่ในความเบา ตอนถามก็ถามแบบรู้ก็ดีไม่รู้ไม่ก็ไม่เป็นไร ได้ยินก็ดีไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะทดสอบง่ายๆก่อนเนาะ พอเราสวดมนต์ดูว่าเราเบาไม่เบาลองลืมตาแล้วมองภาพหลวงปู่แบบสบายๆ ท่านยิ้มไหม รู้สึกว่าท่านยิ้มไหม รู้สึกว่าท่านกระพริบตาไหม หรือเห็นนามธรรมของท่าน จากนั้นก็เริ่มถามได้เลยค่ะ ลองเอาไปฝึกทำดูนะ อาจจะไม่ใช่แบบในครั้งแรกสองครั้งแรก แต่ค่อยๆทำครั้งละนิด เมื่อไหร่ที่เรามีจิตที่ห่างคลื่นทางโลก แล้วอยู่กับหลวงปู่ได้ อันเนี้ยเราสัมผัสนามธรรมของหลวงปู่ได้เชี่ยวชาญชำนาญแล้วเนี่ย คราวนี้ก็ลองถามดูนะคะ ได้ยินมาก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่ได้ยินอะไร ทำตามคำสอนของหลวงตาที่หลวงตาเนี่ยย่อยขยะ ย่อยขย่อนให้เราเรียบร้อยแล้วว่า เองไปสวดมนต์ เอาจิตให้ติดอยู่คลื่นบุญอยู่กับพระ แล้วเองจะรู้ทุกอย่างที่แน่ๆ เราจะรู้ได้ว่าใจของเรามันโอเคหรือไม่โอเค มันจะรู้ที่ที่อยู่ของใจเราว่ามันอยู่กับพระหรือว่าอยู่กับความวุ่นวาย ตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการฝึกวิชานะคะ ติดต่อหลวงปู่ ฝึกวิชาต่อคลื่นหลวงปู่ ยังติดต่อไม่ได้คุยไม่ได้ แต่ก็ล็อกใจของเราให้อยู่กับคลื่นของหลวงปู่ให้ได้ รับรองเลยค่ะว่าจะเป็นคนที่สามารถนะคะ ออกห่างจากคลื่นแย่ได้ แล้วมีสมองกับใจที่โล่งโปร่งสบาย คิดอะไรออก เค้นก้านสมองตีบๆของเราออกได้เก่งกว่าตอนที่ใจมันหดหู่หมกมุ่นร้อนรุ่มวุ่นวายเป็นแน่นอนค่ะ หวังว่าจะได้ไอเดียในคำตอบนะคะ สาธุค่ะ